เข้า 73 ให้มาแล้วนะ อาจารย์อุดมไม้เอก 1 เมษายน 66
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาติวกันต่อโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อวานแอดมินติดธุระมาต่อกันวันนี้เลยนะคะเหลืออีกแค่ 3 วันเท่านั้น เราก็จะทราบผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะหนูตื่นเต้นหายใจไม่ทั่วท้องค่ะครูเอ้ยตายแล้วนะคะขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะ ให้สอบผ่านทั้งห้องเลย มาดูกันที่การบ้านชุดนี้กันดีกว่านะคะ เริ่มจากชุดตัวเลขใบนี้นะคะแอดมินต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่สำหรับงวดที่ผ่านมา 16 มีนาคมให้ 37 อยู่นะคะ ทุกคนเลขออก 73 นั่นเอง และสำหรับงวดใหม่ 1 เมษายนเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้ 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 653 นั่นเองนะและสำหรับ 2 ตัวจะมีเลข 93 59 และเลข 68 นั่นเองสำหรับงวดนี้นะคะ 1 เมษายนมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ถือว่ามีเลข 59 นี้ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์คมนะคะ เลขของแอดช่างคมนั่นเองช่างคมก็มี 59 เช่นเดียวกันรวมไปถึงเลข 68 เป็นเลขเด่นเลขดัง แล้วก็ดังมากสำหรับงวดนี้นะคะ ทุกคนมีหลายๆเจ้าที่ให้เลข 68 มาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันสำหรับใบนี้ว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆเขาลงมาเมื่อวานนี้นะคะสำหรับชุดตัวเลขของเขามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้หลังจากหลุดงวดที่แล้วนะคะ1 เมษายน 3 ตัวให้มาจะมีเลข 794 795 796 694 695 และ 696 สำหรับเลข 3 ตัวแอดมิสเตอร์บอลเขาให้เน้นไปที่เลข 794 795 694 และ 695 นะคะสำหรับเลข 2 ตัว 2 ตัวเน้นของแอดมิสเตอร์บอลนั่นก็คือเลข 94 กับ 95 ส่วน 2 ตัวเด่นรองลงมาก็คือ 96 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวชุดรองนั่นก็คือเลข 04 05 06 15 และเลข 16 นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะทุกคนแน่นอนเลยถือว่ามีเลข 94 95 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดช่างคมแอดช่างคมก็ให้ 9495 มาเช่นเดียวกัน ตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดมิสเตอร์บอลรวมไปถึงเลข 15 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดฟินิกแอดฟินิกก็ให้ 1551 ตัวเน้นมาเช่นเดียวกัน มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลงวดนี้มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดมิสเตอร์บอลจะเข้าไหมนะคะ จากนั้นมาดูกันที่ชุดตัวเลขของป้าม่วงนะคะทุกคนแอดตีกับป้าม่วงนั่นเองนะสำหรับงวดนี้ 1 เมษายนให้มา 3 ตัวจะมี 151 740 และ 752 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวจะมี 51 52 79 และเลข 39 นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของป้าม่วงบวกแอตตีนั่นเองนะก็ถือว่ามีเลข 5115 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดฟินิกแล้วก็ยังตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลนั่นเองนะสำหรับวันนี้มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เลขของแอดตีและเลขของป้าม่วงนะคะและมาต่อเนื่องกันด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขของแอดตูนแอดตูนให้มาสำหรับวันนี้ 1 เมษายนนะคะ2ตัวจะมี 53 58 และเลข 38 นั่นเอง 3 ตัวเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลข 358 สำหรับชุดตัวเลขของแอดตูนงวดนี้ 1 เมษายนมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขของแอดตูนจะเข้าไหมก็ถือว่ามีเลข 58 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดช่างคมเช่นเดียวกันเหมือนที่แอดมินได้แจ้งสำหรับวันนี้เลขเด่นตรงกันหลายเจ้านั่นก็คือเลข 58 นั่นเองนะคะทุกคน 58 และเลข 68 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะว่า 58 และ 68 เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินด้วยนะคะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยค่ะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่าเป็นเลขของแอดบูนให้มา 1 เมษายนหางเดียวเม็ดเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 28 และ 82 นะคะทุกคนตัวเดียวโดดๆเลยซึ่งเลข 28 กับเลข 82 นี้นะคะทุกคนถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอดสายฟ้าแอดสายฟ้าก็เข้าบ่อยเดินดีเข้าติดกันทั้งหมด 2 งวดติดแล้วงวดนี้ก็ให้ 28 82 มาเช่นเดียวกันถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอดบูนใบนี้หางเดียวมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขนี้นะคะและตามมาด้วยกับเลขของแอดพัชมนให้มาสำหรับวันนี้ 1 เมษายนนะคะเลข 3 ตัวจะมี 2 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 382 และ 180 นั่นเองสำหรับเลข 2 ตัวก็คือเลข 80 กับเลข 82 นั่นเองนะคะแน่นอนเลยมี 82 ตรงกันเลยกับเลขของแอดบูนแล้วก็แอดสายฟ้าส่วน 2 ตัวลงล่างเขาให้เน้นๆเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลข 71 นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดพัชมนงวดนี้ 1 เมษายนมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋าอาจารย์เต๋าให้มาสำหรับงวดนี้ 1 เมษายน 3 ตัวฝั่งซ้ายจะมีเลข 172 174 175 และ 176 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวก็จะมี 72 74 และเลข 76 นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋างวดนี้ 1 เมษายนเขาบอกว่าเด่นไปที่เลข 7 นั่นเองมาลุ้นกันจะมาไม้งวดที่ผ่านมาเลขก็ออก 73 นะทุกคนซึ่งอาจารย์เต่าให้ 72 74 75 และ 76 มานะคะทุกคนเพราะว่า 73 ออกไปแล้วนั่นเองอะเลข 7 จะมาไหมสำหรับงวดนี้มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะตามมาด้วยกับชุดตัวเลขของอาจารย์อุดมธัญหารให้มาสำหรับงวดนี้ 1 เมษายน 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 718 นั่นเอง 2 ตัวบนฟ้าก็ให้เน้นไปที่เลข 18 นะคะทุกคน 718 2 ตัวเน้นๆ18 ส่วน 2 ตัวลงล่างอาจารย์อุดมให้มาเม็ดเดียวเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเลข 87 นั่นเองสำหรับงวดนี้นะ 2 ตัวบนฟ้าให้เน้นไปที่ 18 ส่วน 2 ตัวลงล่างก็ให้เน้นไปที่ 87 สำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์อุดมมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของอาจารย์อุดมจะเข้าไหมนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขของใบนี้เป็นเลขของอาจารย์ไม้เอกให้มา อาจารย์ไม้เอกให้มา 1 เมษายน 3 ตัวเม็ดเดียวเน้นๆเลย นั่นก็คือเลข 518 815 นะคะ อัดหนักเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข 15 18 และเลข 83 นั่นเองนะคะสำหรับ 2 ตัวระวังของอาจารย์ไม้เอกก็คือเลข 89 และ 68 นั่นเองนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงจะเข้าไหมก็ถือว่ามีเลขเด่นเลข 15 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดฟินิกแล้วก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดมิสเตอร์บอลเช่นเดียวกันสำหรับเลข 15 นะคะ และทีนี้มาดูกันที่เลขของแอดมาลีสำหรับงวดนี้ 1 เมษายนเป็นชุดล็อกลงล่างนั่นเองนะคะเน้นๆชุดล็อกลงล่างหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 68 นั่นเองแอดมาลีให้ 68 มานะคะซึ่งเลข 68 นี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขเด่นเลขดังงวดนี้นะคะ ทุกคนจะมาไหมเลข 68 จะเข้าไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกคนเลยนะคะ จาก 3 หน้ากระดาษก็ให้เหลือหน้ากระดาษเดียวนะคะ ทุกคนแอดมินเอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.